สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ และเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะคริสคามารานะคะ อดีตนักเตะชาวอังกฤษนะคะ ได้เผยว่าเขาเนี่ยเคยแนะนำให้โจเซ่มูรินโญ่นะคะคว้าตัวฟานไดนะคะ ไปเข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ก่อนที่นักเตะจะย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูลค่ะ ฟานไดนะคะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะคะในเซาท์แฮมป์ตันนะคะในช่วงปี 2015 ถึง 2018 นะคะทำให้เขาเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายทีมมากๆนะคะในพรีเมียร์ลีกก่อนที่นักเตะนะคะจะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นของแอนฟิลด์นะคะด้วยค่าตัว 75 ล้านปอนด์นะคะและพาทีมนะคะคว้าแชมป์ทุกรายการค่ะและเขานะคะก็ได้ออกมาบอกว่าโจเซ่นะคะได้บอกว่าคนพวกนี้นะคะนั่นก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะคะจะไม่ให้เงินผมเนี่ยไปซื้อเขาหรอกและหลังจากนั้นนะคะฟานไดก็ถูกย้ายไปอยู่ที่ลิเวอร์พูลค่ะและหลังจากเรื่องนี้นะคะทำให้ทรอยดีนี่นะคะอดีตกองหน้าของวัตฟอร์ดเนี่ยเชื่อว่าแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะยิ่งไม่พอใจบอร์ดบริหารของสโมสรในเวลานั้นแน่นอนค่ะและเขานะคะก็ยังบอกอีกว่าแฟนแมนยูเนี่ยจะต้องใจสลายแน่ๆเมื่อได้ยินเรื่องนี้นะคะเขานั้นเก่งกาจอย่างไม่น่าเชื่อนะคะเขาสูงและรวดเร็วเช่นเดียวกับด้านร่างกายที่แข็งแรงและปราดเปรียวมากๆเขาผ่านบอลได้ทั้งสองเท้านะคะเขาเหมือนรถโรลส์รอยนะคะเขาอยู่ในระดับที่เหนือกว่าคนอื่นๆในความคิดของผม และเรามาต่อกันที่ข่าวที่2กันเลยนะคะเป็นข่าวของเออร์ลิง ฮาแลนด์นะคะฮาแลนด์นะคะดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์นะคะได้ระเบิดฟอร์มนะคะเก็บแฮตทริกนะคะไปใน2เกมหลังนะคะให้กับเรือใบสีฟ้านะคะในเกมแชมเปี้ยนลีกที่ถล่มเอเบไลป์ซิกนะคะที่7-0นะคะและเบอร์ลีนในเกม FA คัพนะคะ5-0ค่ะแต่ว่าตัวฮาแลนด์นะคะก็จำเป็นที่จะต้องถอนตัวจากทีมชาตินะคะด้วยอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อขาหนีบค่ะทำให้ฮาแลนด์คนพ่อนะคะชี้ว่าลูกชายหายจากอาการบาดเจ็บไม่ทันเวลาและขาดการซ้อมแบบเต็มรูปแบบนะคะก็อาจจะทำให้พลาดเกมที่จะพบกับหงส์แดงนะคะในวันที่1เมษายนนี้ซึ่งเป็นช่วงที่ทีมกำลังทำแต้มไล่ตามอาร์เซนอลช่วงโปรแกรม10นัดสุดท้ายนะคะในพรีเมียร์ลีกซึ่งพ่อของฮาแลนด์นะคะก็ยังบอกอีกว่าอย่างแรกเลยผมไม่ใช่หมอและอย่างที่2นะคะผมคิดว่ามันสุ่มเสี่ยงคุณไม่สามารถร้างการซ้อม2สัปดาห์แล้วลงไปสู้ได้เลยค่ะยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะว่าเออร์ลิงฮาแลนด์นะคะจะหายบาดเจ็บทันไหมและจะได้ลงซ้อมเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเจอกับหงส์แดงวันที่1เมษายนนี้หรือเปล่านะคะยังไงก็ต้องรอติดตามกันค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวที่3กันเลยนะคะไบเยิร์นมิวนิกนะคะยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกานะคะประกาศแยกทางกับยูเลียนนาเกิลมันนะคะอย่างเป็นทางการแล้วพร้อมแต่งตั้งให้โทมัสทูเคิลนะคะเข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ค่ะเสือใต้นะคะเพิ่งพ่ายให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะคะ1-2ค่ะ ในบุนเดสลีกานัดล่าสุดนะคะทำให้โบรุเซียนะคะดอร์ทมุนด์แซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูง จนทำให้บอร์ดบริหารต้องประชุมด่วนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ และสุดท้ายนะคะหลังจากมีการเรียกตัวนาเกอร์มันนะคะ เข้ามาพูดคุยในที่ประชุมเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็มีการตกลงแยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ และทางกุนซือบาเยิร์นคนใหม่นะคะ อย่างทูเคิลเนี่ยจะเข้ามาทำงานคุมทีมฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกในวันจันทร์นี้ โดยเซ็นสัญญานะคะทำงานในถิ่นอารีอันอารีนานะคะ จนถึงปี 2025 เลยค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ 4 กันเลยนะคะ ราฟาเอล วารานนะคะ กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสนะคะ ยอมรับว่าเขาตัดสินใจเลิกเล่นทีมชาตินะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าโปรแกรมการแข่งขันในยุคสมัยนี้นั้นมันมากเกินไปค่ะ วารานนะคะ ตัดสินใจเลิกเล่นทีมชาตินะคะ เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะทั้งที่ยังอายุไม่ถึง 30 ปี ซึ่งถือว่าเป็นการเลิกเล่นทีมชาติที่ค่อนข้างเร็วนะคะ เมื่อเทียบกับนักเตะส่วนใหญ่ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ และวารานนะคะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าปฏิทินในตอนนี้นะคะ มันยิ่งกว่าเต็มอยู่แล้ว พวกนักเตะทำงานกันหนักเกินไปนะคะ และมันจะแย่ลงเรื่อยๆค่ะ ผมเกรงว่าเราเนี่ยจะได้เห็นชีวิตค้าแข้งที่สั้นลงอีกมาก พวกนักเตะจะเลิกเล่นทีมชาติฝรั่งเศสกันเร็วมากๆนะคะ เพราะว่าทางด้านร่างกายและจิตใจที่เขาเรียกร้องกัน มันเกินขอบเขตไปแล้ว และทั้งหมดนี้นะคะ วารานนะคะ ก็ได้ลงเล่นให้กับทัพตาไก่นะคะ รวมทั้งสิ้น 93 นัดค่ะ ได้แชมป์ฟุตบอลโลกปี 2018 และเป็นคนที่ติดทีมชาติฝรั่งเศสมากที่สุดเป็นอันดับที่ 13 นะคะ โดยที่เขาไม่ใช่คนเดียวที่ออกมาวิจารณ์เรื่องนี้ เพราะว่าผู้รักษาประตูของทีมชาติเบลเยียมนะคะ ก็เคยออกมาพูดในลักษณะเดียวกันนี้มาแล้วค่ะ และมาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ ทีมชาติบราซิลนะคะ ได้ประกาศแต่งตั้งคาเซมิโร่นะคะ กองกลางจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นเป็นกัปตันทีมคนใหม่นะคะ แทนดิอาโกซิลวาในเกมที่จะพบกับโมร็อกโกในวันอาทิตย์นี้นะคะ ดาวเตะวัย 31 ปีนะคะ มีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับทีมปีศาจแดงนะคะ และเป็นกำลังหลักของทีมแซมบ้ามาโดยตลอดนะคะ นับตั้งแต่ประเดิมทีมชาตินัดแรกตั้งแต่ปี 2011 นะคะ โดยลงเล่นรวมไปทั้งสิ้นนะคะ 69 นัด และได้แชมป์โคปาอเมริกาไปในปี 2019 ค่ะ ล่าสุดนะคะ เขาก็ได้รับเกียรติให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่แทนปราการหลังนะคะ จากเชลซีที่อยู่ในช่วงปลายของชีวิตค้าแข้ง แม้ว่าจะยังไม่ประกาศอำลาทีมชาติก็ตามค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของทัพแซมบ้ากันด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ยังไงถ้าใครที่อยากจะติดตามข่าวสารที่เกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย